เช่นว่าไปเจอคนคนหนึ่ง พอเจอกันแกก็พ่นใส่เลย ด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เราควรจะใช้ธรรมะอะไร อย่างนี้ต้องใช้เป็น เกิดเรื่องเช่นนี้ มันต้องใช้ความอดทนไว้ก่อน สติมาก่อน เอา สติมาใช้ก่อน มีสติรู้สึกว่าคนคนนั้น กำลังพูดคำที่ ไม่เหมาะไม่ควร เขากำลังด่า เขาด่ามาที่เรา เราควรรับหรือไม่รับไม่ควรรับ สติปัญญามาว่าไม่ควรรับคำด่า เพราะว่ารับไปแล้ว มันก็จะเดือดร้อนเปล่าๆ เมื่อไม่รับ คน นั้นด่าเอาด่าเอา เหมือนกับไก่จิกตางู งูตายแล้ว ไก่จิกเอาจิกเอา มันไม่เป็นไร เขาด่าเอาด่าเอา เราก็ต้องใช้อะไร ต้องใช้ความอดทน ต่อไปเราต้องใช้ความอดทนว่าทนเอา ด่าไปเถอะ ไม่เป็นไร แล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่า เขาด่านี้มันเจ็บขนาดไหน ผิวหนังเจ็บไหม ร้อนไหม มีอะไรเจ็บปวดที่ตรงไหนบ้าง ไม่มี มันเจ็บอยู่ที่ใจ ทำไมจึงเจ็บที่ใจ เพราะใจเข้าไปยึดถือว่ามันด่ากู มันด่าฉัน เราไปยึดเข้า การยึดนั้นมันถูกหรือผิด ถ้ามีสติมาก็ถามว่าถูกหรือผิด อ้าว มันผิด ผิดแล้วไปยึดไว้ทำไม ไปเจ็บทำไม ไปเดือดร้อนทำไม ไอ้คนนั้นชั่วแล้วเราจะชั่วตามคนนั้น ไปอีกทำไม